สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทครับ กับวิถีคนเลี้ยงควายคือเก่าครับ มื้อนี้กะปล่อยควายเล็มหญ้านะครับ นำคูหนองคูสาไปแล้วพี่น้อง พุ้นนะ เข้าในป่าในดอนไปละ หาเลาะเล็มหญ้าครับ นี่ก็อยู่ในดอนในป่า เป็นวิถีของคนเลี้ยงควายครับ เลี้ยงไปนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ควายก็หมุน ผู้ตัวหนึ่งอยู่สูงๆ พุ้น เห็นแต่หัวโผล่อยู่พุ้น <laughs> หาเล็มหญ้า นี่ ซุมนี้ก็หมุนอยู่นำป่านี่ เฮ้ย พุ้น <laughs> เอาเล็ม หาเล็มกิน นั่นมันอิ่มเฮา จักหน่อยออกเมือ นี่ล่ะพี่น้อง ส่งมอบบรรยากาศให้พี่น้องสู่คู่สู่คนได้รับชมกันนะครับ ในมื้อนี้นะครับ กับวิถีของคนเลี้ยงควายนะครับ วิถีควายของคนเลี้ยงควายคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มาก็หากินหญ้า พุ้น พุ้นเขานำป่าพุ้น พุ้นมีแต่หญ้าเด้พี่น้อง หญ้ากินนี่สีม่วง พุ้น นั่น พุ้นตัวหนึ่งหมุนเข้าไปแล้วอยู่ในเทิงโคกพุ้นเนาะ โอ้ ต้นไม้ติงนุ่มเนียมนุ่มเนียมอยู่ ช่วงนี้ก็ยื่นนี่ หาพากันเล็มเฮา กินกิน ต้นน้อยๆ สองตัวก็อยู่ในป่าพุ้น <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ คันมื้อใดบ่มีธุระนะครับ ก็สิเอามาหาปล่อยเลี้ยงให้เพิ่นเล็มหญ้าจังซี่ล่ะนะครับ คันมื้อใดมีธุระก็หาหญ้าไว้กินอยู่ในคอกพุ้นละ บ่ได้มาดอกทางพี้นะครับ เอ้า ม้างป่าแหละทาง จักใหญ่ โอ้ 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 ลมก็จักลมอิหยังดอกพี่น้อง นี่ ครึมๆ มาซื่อๆ บ่ตกจักเทื่อฝนก็ได้ ตอนนี้แดดกำลังแจ่มนะครับ ประมาณเที่ยงครับ ประมาณเที่ยง ว่าสิเอาเพิ่นลงกินน้ำ ปล่อยกินจักหน่อยแล้วก็สิเอาลงกินน้ำ แล้วก็สิพาเข้าคอก กินหญ้าที่เกี่ยวไว้ละมื้อแลง นี่นะ กินหญ้าอยู่สูงๆ พุ้น มานี่โคตร พุ้นอยู่ในป่าพุ้น โบอิง เจ้าโบอิง ฉีดยา ฉีดยาไปสองเข็มสามเข็มแล้ว พุ้นนะ โอ้ย จักลมหยังล่ะพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ คือจั่งบ่มีขี้ฟ้าขี้หยังนะ ฮะ โอ้ เอาพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวควายลงกินน้ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดทีนี้เด้อ เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทยกับวิถีของคนเลี้ยงควายขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับผม